บรรยากาศแบบนี้เนี่ยมาเรียนภาษาอังกฤษกันสักหน่อยดีไหมคะ อาจจะมองไม่เห็นหน้าครูส้มเดี๋ยวจะปรับมาให้ดูมุมนี้แล้วกันคำศัพท์ที่เราจะมาเล่นในการแต่งประโยควันนี้นะคะ คือคำว่า alone alone แปลว่าอะไร แน่นอนน่าจะรู้จักกันดี แปลว่า คนเดียวอยู่คนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวนั่นเองค่ะคำว่า alone เนี่ยมันเป็นคำ adjective เดี๋ยวครูจะป้อนโจทย์เป็นภาษาไทยให้นะคะ เราใช้ความสามารถคิดเป็นภาษาอังกฤษ โดยใช้คำว่า alone เป็นส่วนประกอบในประโยคนั้นๆนะคะคำถามแรกอยากจะถามว่าครูส้มตอนนี้อยู่คนเดียวใช่ไหมอ่าตอนนี้คุณอยู่คนเดียวใช่ไหมจะต้องประโยคว่าไง ตอนนี้ do you are you หรือ have you คะให้เวลา ห้า วิค่ะ อันนี้ค่อนข้างง่ายนะคะจะถามว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า ตอนนี้ขึ้นต้นด้วย are you นั่นเองค่ะ ก็จะกลายเป็น are you alone เรียกสังเกตการออกเสียงนิดนึงนะคะ เสียงคำว่า alone เนี่ยเสียงมันจะปัดขึ้น เพราะว่ามันเป็นประโยคคำถาม ก็จะได้ว่า are you alone faster are you alone นั่นเองค่ะ ใครที่กำลังคิดว่าทำไมไม่ตอบ do you คะคำอธิบายตรงนี้ก็คือว่า do you alone เนี่ยมันไม่มี เพราะ alone มันเป็นคำ adjective ดังนั้น adjective ต้องมากับ verb to be เว้นซะว่า do you เนี่ยจะมีคำกริยามารับ เช่น do you live alone นะคุณอยู่คนเดียวใช่ไหมบ้านหลังนี้ do you live alone นั่นเองค่ะ ถามว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ No I'm not alone No I'm not alone There are some people on the beach There are a few people on the beach คือไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ มีคนจำนวนน้อยๆจำนวนหนึ่งที่อยู่ในชายหาดนะคะคราวนี้คำถามที่สองถ้าจะบอกว่าเมื่อเช้านี้กินข้าวคนเดียวหรือเปล่าอ่ามีความเป็นห่วงนะคะว่ากลัวจะเหงา เมื่อเช้านี้มีเพื่อนกินข้าวไหม คุณกินข้าวคนเดียวหรือเปล่า ขึ้นต้นด้วยว่าอะไร are you do you หรือ have you คะเอาละค่ะ ตรงนี้มีความซิกแซกของการตอบนิดนึงนะคะ อันดับแรกคุณต้องเลือกประเภทของหัวคำถามให้ได้ก่อน จะต้องขึ้นต้นในหมวดของ do you นั่นเองค่ะ Do you eat alone แต่ยังไม่ถูกซะทีเดียว เปลี่ยนเป็นเมื่อเช้านี้มันเป็นอดีตกาลใช่ปะ จาก do you ก็จะกลายเป็น did you did you eat alone นั่นเองค่ะ หรือ Did you have breakfast alone? Did you eat breakfast alone? นั่นเองนักเรียนขาสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมไม่ตอบ are you คะ ถ้าตอบ are you เนี่ยมันก็จะกลายเป็น are you eating are you ต้องมากับ ing จดไว้ตอนนี้เลย ถ้าคิดว่ายังไม่ทัน ถ้าคิดว่าเป็นเรื่องใหม่ นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ จดไว้เลย are you บวก ing ก็คือ are you eating alone อันนี้ได้ก็จะหมายถึงคุณกำลังกินข้าวคนเดียวอยู่หรือเปล่าในตอนนี้นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ไม่ต้องดูซับออกเสียงชัดๆ พร้อมกัน สาม สี่ เมื่อเช้ากินข้าวเช้าคนเดียวหรือเปล่า Did you eat alone? Did you have breakfast alone this morning? นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวให้โอกาสแก้ตัวสำหรับคนที่ยังตอบไม่ถูกสักข้อเลยนะคะ หรือว่าเฉียดไปเฉียดมารอบนี้ต้องเอาให้เป๊ะนะ ถ้าจะถามว่าปกติแล้วคุณกินข้าวเที่ยงคนเดียวหรือเปล่าอ่าโดยปกติแล้วกิจวัตรหรืออะไรที่มันเป็นความจริงทั่วไปอ่ะกินข้าวเที่ยงคนเดียวหรือเปล่าขึ้นต้นได้ว่าไง Are you do you หรือ have you คะตรงนี้ใบ้ให้นิดนึงกินข้าวเที่ยงคือ eat lunch take lunch have lunch ห้าวิค่ะ ก็จะเป็น do you นะคะ Do you have lunch alone normally นั่นเองค่ะอ่าใส่คำว่า normally เป็นการเน้นย้ำว่าโดยปกติแล้วนะไม่มีเพื่อนกินข้าวเที่ยงไม่ชอบเห็นไปกินข้าวคนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ ดึงกลับมาที่ความเป็นจริงของครูส้มว่า ตอนนี้อยู่บนชายหาดจะถามครูว่าปกติแล้วคุณเดินหาดคนเดียวหรอ ปกติแล้วคุณเดินหาดที่นี่คนเดียวหรือเปล่า ปกติแล้วขึ้นต้นว่าไงสามวิ ก็จะเป็น do you นะคะ ตรงนี้เพราะเรื่องของความปกติทั่วไป do you ตามด้วยกริยา เดินภาษาอังกฤษคือ walk นะคะ Do you walk on the beach alone? Do you walk on the beach alone? เอาคำว่าปกติแล้วคืออะไร normally normally มาจากคำว่า normal ที่แปลว่าธรรมดาปกติ แต่คราวนี้เราใช้ความเป็น ly ต้องการเปลี่ยนให้มันเป็น adverb นะคะ ขยาย walk นั่นแหละค่ะ ก็คือ Do you normally walk on the beach alone? คุณส้มหน่อยสิคะว่า คุณจะดูพระอาทิตย์ตกหรือเปล่าเย็นนี้อ่าคุณจะดูพระอาทิตย์ตกหรือเปล่า เย็นนี้ขึ้นต้นประโยคว่าไง Do you are you หรือ have you ถ้าเกิดมีให้เลือกสาม choice จะเอาอะไรมาตอบ จะเอาอะไรมาถามกันคะแหมถ้าเกิดมีให้เลือกแค่นี้นะคะ จะถามถึงสิ่งที่อยู่ในอนาคตใช่ปะ do you เนี่ยตกไปเพราะ do you ถามถึงกิจวัตรทั่วไป แต่คราวนี้ถามว่าจะดูไหมเย็นนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่จวนจะเกิดขึ้น have you ตกไปเพราะไม่ใช่ perfect tense แน่ ตรงนี้ใช้ are you ค่ะ แต่จะเป็น are you ยังไง ครูส้มเคยบอกว่า are you ตามด้วยกริยา ing ใช่ไหม ดังนั้น to watch the sunset มันก็กลายเป็น ing เข้าไป Are you watching the sunset และตามด้วยคำบอกเวลาของอนาคต Are you watching the sunset this evening? Are you watching the sunset soon? Are you watching the sunset today? อีก option หนึ่งนะคะ ถามถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ใช้ pattern นี้ได้เลย Are you going to บวก verb Are you going to บวก verb ดังนั้น verb ที่ว่าก็คือ watch the sunset ก็จะได้ Are you going to watch the sunset this evening? Are you going to watch the sunset this evening? หลับตาไม่ดูซับ ออกเสียง สาม สี่ Are you watching the sunset this evening? Again, one more time. Are you watching the sunset this evening? นั่นเองค่ะ แต่คราวนี้เกิดจะถามว่าโอ้ครูส้มจะดูพระอาทิตย์ตกคนเดียวเหรอ เย็นนี้ จะได้ว่ายังไง เติมคำว่าอะไร alone เข้าไปท้ายประโยคก็จะได้ Are you going to watch the sunset? Are you going to watch the sunset alone this evening? นั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าในหาดเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนเยอะใช่ไหมคะ ในบางครั้งการดูพระอาทิตย์ก็จำเป็นต้องทำคนเดียว ถามครูส้มหน่อยไหมว่า เวลาคุณดูพระอาทิตย์ตกคนเดียวอ่ะ คุณเหงาไหมอ่าเป็นประโยคที่เอาไว้ใช้ถามเพื่อนได้เลยนะคะ เวลาไปนู่นไปนั่นคนเดียวเหงาไหมตอนนี้จะถามครูว่า เวลาคุณดูพระอาทิตย์คนเดียว คุณเหงาหรือเปล่า นักเรียนตรงนี้ครูใบ้ให้เพราะเป็นประโยคที่ค่อนข้างยาวนะคะ When you comma are จะได้ว่ายังไงนักเรียนครูให้ ห้า วินาทีตรงนี้ เวลาไม่เยอะคิดมาค่ะ Time's up หมดเวลาค่ะ ก็จะได้ว่า When you watch the sunset alone, are you lonely? นักเรียนคะคำว่าเหงาตรงนี้จะไม่ใช่ alone แล้วนะคะ แต่คำว่า lonely ที่แปลว่าเหงา นักเรียนเห็นความต่างของ alone ที่แปลว่าทำอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเดี่ยวๆ ไม่มีใครมาเป็นเพื่อน แต่คำว่า lonely เป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะว่ารู้สึกเหงา รู้สึกแบบโอ๊ยเคว้งคว้างนั่นเองค่ะ ความต่างก็คือว่า sometimes when you are alone, you might not be lonely. บางครั้งอยู่คนเดียวอาจจะไม่เหงา but when you are with other people, you can be lonely as well. You can also be lonely although you're with people. จับความหมายนี้ได้ไหมคะ ถ้าเกิดคิดว่าตัวเองแปลประโยคนี้ออกนะคะ ลองคอมเมนต์บอกครูส้มด้วยให้ครูมีกำลังใจว่าเฮ้ยนักเรียนฟังเราออกด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบการเรียนแบบนี้รู้สึกว่าได้ฝึกคิด แล้วมั่นใจว่าถ้าฝึกแบบนี้ต่อไปนะคะ เราจะสามารถนำไปสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างมั่นใจและตอบโต้ได้เร็วมากขึ้น สามารถเรียนคอร์สออนไลน์กับครูส้มได้ เข้าเรียนได้ตลอดชีพเพราะตอนนี้เนื้อหามันล้นมากนะคะห้าสิบ กว่าชั่วโมงแล้วที่ครูให้รวมถึงอีบุ๊กของแถมมากมาย เคลมของแถมยิ่งสมัครเร็วยิ่งได้เปรียบ เพราะว่าสมัครไว้วันนี้ไม่มีวันหมดอายุ สามารถมาตามเรียนเก็บได้ตลอดนะพื้นฐานทางแกรมม่าไม่แน่นก็สามารถเรียนได้ เพราะว่ามีการปูให้ตั้งแต่ความรู้เรื่องของไวยากรณ์เลยทีเดียว แล้วก็ต่อยอดการฝึกแต่งประโยค รวมถึงเล่มการบ้านอีบุ๊กของแถมไม่อั้นแบบนี้ พลาดได้ไงล่ะคะ หรือใครชอบเรียนแบบนี้นะคะ ยังไม่อยากเครียดจนเกินไป ติดตามได้ที่ YouTube Facebook และ Instagram English Fit and Firm เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Let's go watch the sunset together ไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ